กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะผลิตภัณฑ์นะฮะดูแลใครที่มีปัญหาปวดท้องปวดกระเพาะแสบท้องนะฮะท้องอืดท้องเฟ้อนะฮะกรดไหลย้อนหลายคนไม่รู้นะพี่เต๋าก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าขมิ้นชันช่วยได้แต่ขมิ้นชันที่ขายอยู่ตามร้านทั่วไปเนี่ยมันต้องกินหลายเม็ดนะฮะ 4-5 เม็ดถึงมันจะรู้เรื่องหรืออาจจะต้องกิน2แผงเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะแต่แตกต่างจากขมิ้นชันของ BG เขานะครับ BG เนี่ยมีขมิ้นชันที่ผลิตก็ไม่เหมือนละเพราะว่าขมิ้นชันทั่วไปเนี่ยเขาบดทั้งเปลือกนะฮะเขาคือไม่รู้ว่าล้างไม่ล้างก็ใส่ไปทั้งเปลือกแล้วบดเลยแต่ของ BG สกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ 100% เหลือเนื้อขมิ้น 100% แล้วนำไปบดผงออกมาปริมาณการใส่ก็แตกต่างกันค่ะการใส่ขมิ้นในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ BG เนี่ยใส่ถึง400 มิลลิกรัมเจ้าอื่นก็ไม่มีใครใส่เยอะเท่านี้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทาน BG คุณอาจจะทานแค่เม็ด2เม็ดแล้วคุณก็จะเห็นผลแต่ถ้าคุณทานเจ้าอื่นที่มันขายถูกๆ50 20อะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องทานประมาณ 4 5 6 เม็ดถึง10 เม็ดนะกว่ามันจะรู้เรื่องนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะขมิ้นชันตา BG มาพร้อมโปรพิเศษเลยซื้อเก็บเป็นยาสามัญประจำบ้านไว้ซื้อเก็บไว้เวลาคุณต้องเดินทางไกลซื้อเก็บไว้เวลาคุณเขาเรียกว่าต้องอยู่บ้านคนเดียวนะฮะเวลามันปวดจุกปวดท้องหรือว่าอาหารเป็นพิษเนี่ยตัวนี้มันช่วยได้ปกติเนี่ย1กระปุกเนี่ยนะฮะขายเพียง290ถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพง290 มี30 แคปซูลนะฮะวันนี้ก็เลยจัดโปรให้คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณจะซื้อ1กระปุกก็ได้แล้วไม่ว่ากันเอาไปลองก่อนแต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อเนี่ยเราขาย5กระปุกด้วยนะฮะแต่ในราคา 1,100 นะฮะก็ตกกระปุกละ200นะฮะจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มหน่อยไม่กี่บาทไม่ถึง50 บาทนะฮะ วันนี้สนใจสั่งซื้อก็โทรมาได้เลยนะฮะเบอร์เดิมเลยกับคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะฮะขมิ้นชันตา BG นะฮะอ่ะการเล่นโป๊กเกอร์นะฮะการเล่นโป๊กเกอร์มันก็เป็นการเล่นที่มันมีกันทั่วโลกนะฮะยกเว้นบ้านเราซึ่งบ้านเราเป็นเมืองพุทธนะฮะบ้านเรายังไม่มีนะฮะการเล่นอย่างนี้นะฮะแต่ว่ารอบบ้านเราเขาก็เป็นเมืองพุทธแล้วก็พุทธหนักกว่าบ้านเราเขาก็เล่นกันปกติแล้วนะคะโดยเฉพาะคนนี้เลยนะป๋าเต็ดนะฮะยุทธนานะคุณผู้ชมนะแข่งโป๊กเกอร์นะได้เงิน56 ล้านนะฮะแต่ไม่ใช่บาทใช่ไหมฮะเป็นเงินอะไรนะ เป็นเงินดองนะฮะเงินดองก็คือเงินเวียดนาม อเมริกาเขาก็มีการแข่งโป๊กเกอร์เวียดนามเขาก็มีการแข่งโป๊กเกอร์เขามองว่าเป็นกีฬา เขามองว่าเป็นกีฬาการทักษะนะฮะการใช้ไหวพริบนะฮะ รวยสมใจป๋านั่นเองนะฮะ56 ล้านแต่ไม่ใช่บาทนะฮะดองนะฮะเงินดองเงินเรียวเงินหยวนพวกนี้นะฮะมันก็จะมีค่าที่ไม่ได้เหมือนกับเงินไทยเงินบาทเราเป็นเงินที่ พวกนอกคแมเวียดนามหรืออะไรก็ใช้กันลาวก็ใช้กันนะแต่ว่าเงินดองเนี่ยมันก็จะเป็นค่าของเงินดองอีกอันหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะเรียกว่าดีใจยิ่งกว่าถูกหวยนะฮะพูดแบบไม่แบบนี้ได้ไหมสำหรับป๋าเต็ดยุทธนานะฮะล่าสุดก็กลายเป็นนักแข่งโป๊กเกอร์นะตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแต่จริงๆแล้วพวกนี้เขาใช้สมองนะโป๊กเกอร์เนี่ยนะฮะเขาเล่นเอาสมองกันนะฮะ บางทีเนี่ย การเล่นพวกนี้มันไม่ได้เป็นการพนันนะ โอเคถูกมันเป็นการพนันนะมันเป็นการพนันที่เราพูดผิดมันเป็นการพนันแต่มันต้องใช้ความคิดที่เยอะมากนะฮะเหมือนหลายคนที่ต้องเล่น อะไรนะดัมมี่อ่ะนะฮะ สำหรับภาพบรรยากาศในการแข่งขันนะฮะ The Asian Poker Tour นะ 2022 นะที่จัดขึ้นนะฮะ ที่เวียดนามนะซึ่งป๋าเต็ดยุทธนาก็ได้โพสต์ภาพของตนเองนะยืนอยู่บริเวณนะสนามการแข่งขันหรือการประลองนะฮะมีคนมาประลองฝีมือกันอย่างคับคั่งนะครับพร้อมๆกับมีการโชว์เอกสารว่าตนเองนั้นได้เสร็จสิ้นการแข่งขันนะ จบอันดับที่ 35 จากทั้งหมด 417 อันดับนะฮะได้เงินทั้งหมด 56 ล้านดองนะฮะคิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็ประมาณใกล้ๆเกือบก็ประมาณหลักหมื่นเองคุณผู้ชมนะฮะหลักหมื่นนะฮะ ถือเป็นประสบการณ์การแข่งขันโป๊กเกอร์อย่างเป็นทางการครั้งแรกนะฮะที่คุ้มค่ามากตื่นเต้นพอสมควรแต่ก็ไม่ได้สั่นนะฮะแล้วก็เล่นไม่ออกนะฮะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าอย่างละเอียดในคลิปเรามีคลิปใช่ไหม ไม่มีคลิปหรือเสียดายไม่มีคลิปนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะมันจริงๆแล้วการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นกีฬาอันหนึ่งนะที่อเมริกาเขาก็เล่นกันที่เพื่อนบ้านเขาก็เล่นกันหมดนะฮะมันเป็นการใช้สมองในการคิดนะฮะ ก็เงินดองก็ไม่ถึงแสนนะฮะไม่ถึงแสนก็อาจจะได้ไม่กี่หมื่นนะฮะแต่ก็ถือว่ามันเป็นการสนุกมันเป็นการสนุกนะฮะมันเป็นการลุ้นนะฮะสำหรับการเล่นโป๊กเกอร์นะฮะ โป๊กเกอร์นี่ก็มีในหนังหลายเรื่องนะหนังหลายเรื่องเลยอย่างตอนนั้นเจมส์บอนด์นะไม่แน่ใจว่าเขาเล่นโป๊กน่าจะโป๊กเกอร์ป่ะ Casino Royale นะฮะนั่นก็ที่ดานิเอลเครกเล่นน่ะนะฮะ แล้วตอนหลังก็โดนยาพิษอ่ะต้องปั๊มหัวใจในรถอ่ะนั่นก็เป็นน่าจะเป็นโป๊กเกอร์เหมือนกันนะฮะอย่างนั้นนะฮะมันก็เป็นการพนันถ้ามันอยู่ในบ่อนแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอามาเป็นกีฬามันก็เป็นกีฬาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ อ่ะนะครับบอกว่าป๋าเต็ดเขาสั่งห้ามนะฮะทีมงานนะฮะ ไม่ใช่ป๋าเต็ดสิชื่อคล้ายๆป๋าเต็ดนะฮะยุทธนาอริสรยุทธ <laughs> สรยุทธสั่งห้ามทีมงานนะกินคุกกี้นะฮะ สายเขียวนะฮะในเวลางานก็คือคุกกี้ผสมกัญชา มันอันตรายใครที่เคยดู Never Been Kissed เนี่ยจำได้ไหมที่ว่านางเอกต้องไปกินเค้กอันหนึ่งซึ่งเป็นเค้กช็อกโกแลตอ่ะแล้วมันใส่สารสกัดจากใส่ส่วนประกอบของกัญชาไปอ่ะกินไปแล้วก็ดีดเลยนะฮะเขาบอกเรียกได้ว่าหลังปลดล็อกกัญชานะให้ถูกกฎหมายก็ไม่เป็นยาเสพติดอีกประมาณประเภท5นะก็เริ่มที่จะมีผลิตภัณฑ์จากกัญชาเนี่ยมากันเต็มเลยบางบ้านเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่าจับจับจับใช่ไหมก็ไม่มีใครปลูกนะเพราะเขาบอกปลดล็อกมาเที่ยงหลังเที่ยงคืนเสร็จปั๊บต้นกัญชาสูงกว่ากำแพงเลยนะฮะ เขาบอกว่านำมาขายมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นของกินนะขนมหรือบางครั้งก็อาจจะเขาเรียกว่าต้องเช็คก่อนในปริมาณเช่นนั้นนะครับอาจจะเป็นอย่างเขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับทีมงานของพี่ยุทธเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าวันนี้คุณสรยุทธก็ได้เปิดเผยผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่อง3นะฮะเล่าเรื่องราวที่ทีมงานเนี่ยลองกินคุกกี้กัญชา ว่าบางคนเนี่ยไปได้คุกกี้กัญชามากินกินไปครึ่งชิ้นทำงานไม่ได้เลยนะฮะเขานั่งทำงานอยู่แล้วบอกกับตนว่าพี่ ยิ่งกว่าอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ยิ่งกว่าเมาเหล้าอีกมันงงนะฮะได้แค่ ได้แต่ทนว่าเมื่อไหร่ รายการจะจบนะบอกว่าไม่ไหวแล้วนะฮะส่วนทีมงานอีกคนหนึ่งก็รูปร่างใหญ่คิดว่าคงไม่มีปัญหากินไปประมาณครึ่งชิ้นปุ๊บ ทำท่าเดินโซเซแล้วนะฮะทางคุณพิยุทธเนี่ยเขาบอกว่ายกตัวอย่างว่าขนาดคุกกี้กัญชาเนี่ยกินไม่ถึงชิ้นก็จริงนะแต่มันไม่มีใครรู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีสาร THC นะฮะไปเท่าไหร่นะกัญชาพันธุ์ไหนสกัดอย่างไรตอนนี้นะ ATK กัญชาก็ยังไม่มีนะฮะตนได้สั่งทีมงานแล้วว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับกัญชาเวลางานโดยเด็ดขาดนะฮะซึ่ง มันต้องระวังเขาหลายคนเนี่ยเขาก็โพสต์กันใน Facebook ว่าเวลาจะกินกัญชาเนี่ยให้ดูด้วยเขาให้กินแค่นิดเดียวไม่ใช่กินเยอะ กินเยอะแล้วมันไม่ไหวบางคนก็ดีดบางคนก็เพ้อบางคนก็ล้มนะคะคุณผู้ชมนะฮะ ของพวกนี้เขาถึงได้บอกว่ามันเป็นได้ทั้งยานะคะแล้วมันก็เป็นได้ทั้ง สารตัวหนึ่งที่อาจจะไปเร่งอะไรสักอย่างหนึ่งในร่างกายของเราซึ่งพี่เต๋าก็ไม่เคยกินนะครับของที่มีกัญชานะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะลองเหมือนกันแต่เขาบอกว่าให้กินแค่นิดเดียวอย่าไปใส่เยอะ อย่างอาหารเนี่ยที่เขาบอกว่าใส่กัญชาแล้วมันจะอร่อยอร่อยอร่อยแล้วกินแล้วคอแห้งอ่ะ ก็ต้องระวังอย่าใส่เยอะนะฮะให้ใส่พอนิดเดียวพอสมควรพอไม่ได้ใส่ทั้งโอ้โหใส่กันเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีสารตัวหนึ่งที่มันออกฤทธิ์กับร่างกายโดยตรงด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยอย่างในยุโรปเนี่ยกัญชาเขาก็สูบเป็นเรื่องปกติแล้ว ทำขนมทำเป็นเค้กทำเป็นพายกัญชากินกันแล้วในอเมริกาพี่ก็ไม่แน่ใจว่าบางรัฐน่าจะถูกกฎหมายแต่บางรัฐก็น่าจะผิดกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะกินอะไรก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะขมิ้นชันตาบีจีอันนี้กินได้อันนี้กินได้นะฮะไม่มีความผิดทางกฎหมายนะฮะเพราะว่าใครที่มีปัญหาปวดท้องจุกเสียดแน่นเฟ้อนั่นนะฮะ หรือเป็นโรคกระเพาะกินได้นะฮะแล้วมันก็จะระงับการปวดได้ไม่กี่นาทีก็รู้เรื่องแล้วนะฮะแต่คุณจะต้องเลือกเขาเรียกว่ายี่ห้อที่มันได้มาตรฐานแล้วก็ยี่ห้อที่ผลิตได้สะอาดนะฮะนั่นก็คือ BG 1เขาเอาเปลือกออกเขาไม่ได้สกัดมาทั้งเปลือกนะฮะเขาเอาเปลือกออกแล้วก็เขานำมาบดผงแล้วเมื่อมาบดผงเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะเขาใส่ในปริมาณที่มากกว่าตามที่กฎหมายกำหนดคือ400มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันจะได้ดีกว่าคุณอาจจะกินแค่เม็ด2เม็ดแล้วรู้เรื่องเลยนะฮะวันนี้นะขมิ้นชันตา BG จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคุณผู้ชมปกติ1กล่องเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อไปลองก่อนเนี่ย290 มีทั้งหมด 30 แคปซูลเนี่ยขวดเนี้ยนะครับขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ย30 แคปซูล 290 ก็ถือว่าไม่แพง เพราะว่ามันเป็นของดีของพรีเมียม แต่วันนี้จัดโปรให้คุณนะ 5 กระปุกนะฮะเหลือเพียง 1,000 บาทนะฮะจัดส่งฟรีทั่วไทยด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน ช่วงหน้านะฮะเขาบอกว่าอัปเดตอาการจัสตินบีเบอร์เขาบอกเป็นอัมพาตแล้ว จะเป็นตรงส่วนไหนของร่างกายต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ